สวัสดีครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักเกมแนวผจญภัยนะภาพยนตร์เชิงตอบโต้กันมาบ้างแล้วนะครับผมกับเกมแนวดังๆอย่าง Detroit Become Human นะหรือไม่ก็ซีรีส์ The Dark Picture ที่เป็นเกมดังกันอยู่ตอนนี้นะแต่ก็ยังมีอีกเกมนะที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือเกม Death Come True เกม Death Come True เป็นเกมผจญภัยภาพยนตร์เชิงตอบโต้นะที่ออกมาในปี 2020 นะพัฒนาโดยโตเกียวเกมนะแล้วก็ Esquada นะเผยแพร่โดยอิซานากิเกมนะครับผมนะซึ่งลงให้กับ mobile มือถือทั้ง Android และ iOS Mac OS นะ PC แล้วก็ Nintendo Switch นะ PlayStation 4 ก็ลงเหมือนกันนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขียนบทและกำกับโดยนะคาซุทากะนะโกดากะ นะซึ่งรู้จักกันดีนะในฐานะผู้สร้างซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเกมนี้เป็นเกมแนวภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาในเกมนี้เนี่ยก็จะเหมือนเรากำลังชมหนัง cutscene ดีๆเรื่องหนึ่ง นะและด้วยแนวการเล่นเกมเนี่ยจึงไม่มีการต้องสร้างโมเดล3มิติขึ้นมา เพราะนั้นเกมนี้ก็จะเหมือนที่เราดูหนังเรื่องหนึ่งเต็มๆนะครับ รูปแบบการเล่นเกมแนวนี้เนี่ยผมก็คงไม่ต้องพูดมากนักใช่ไหม นะเมื่อมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมเพราะแค่เลือกคำตอบนะจากเหตุการณ์เพื่อไปต่ออย่างเหตุการณ์ต่อไป นะเมื่อถึงตอนที่เกมให้เลือกนะ เหตุการณ์เนี่ยมันจะถูกหยุดลง นะและให้เราเลือกทางเดินนะที่อยากจะไป นะแล้วก็อย่างที่รู้กันนะเราเนี่ยเป็นความจำเสื่อมนะในเกมนี้นะและกำลังหาทางออกมาจากอาคารหลังนี้ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นใคร และเราเนี่ยมาทำอะไรในเหตุการณ์นี้ เอาเข้าจริงๆแล้วนะ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้จริงจังกับการเล่นเกมมากนักเนี่ย มันก็เหมือนเราซื้อเนี่ยภาพยนตร์ดีๆ มาดูเรื่องหนึ่งนั่นแหละครับ ในเกม Death Come True เกมนี้ และนั่นก็คือการมารีวิวหลังเล่น Death Come True นะจากผม Mao4K Gamer นะ แล้วครับผมนะ ถ้าใครชอบยังไงก็กดไลค์นะครับผมนะ กด Subscribe กดติดตามเอาไว้ แล้วมาลุ้นกันครับผมว่าผมจะเอา เกมอะไรมาพูดเป็นเกมต่อไป